สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาติดตามชมช่องพอใจอินไทยแลนด์ครับ สำหรับเจ้าตัวเล็กของผมตัวนี้ก็ ติดโรคลัมปีสกินเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เจ้าตัวนี้ จะหนักสุดก็คือลงมาที่ขานะครับ ตัวอื่นๆที่ติด ไม่มีตัวไหนลงมาที่ขานะครับ แต่สำหรับตัวนี้ตัวเดียวของคอก ที่เชื้อโรคลงมาที่ขา เราก็มีวิธีการรักษานะครับ การรักษาก็คือให้ยา ถ่ายพยาธิให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ สำหรับตัวนี้ ยังเด็กอยู่นะครับยังตัวเล็กอยู่ก็ให้ยา บำรุงไปด้วยนะครับนี่ที่ขาของเขาเนี่ยก็จะบวมนะครับจะบวมเป็นเชื้อลงมาที่ขาขาจะบวมนะครับ ทีนี้เราก็ให้ยา เพิ่มเติมนะครับก็คือยาแก้ ลด บวมแก้ปวดนะครับก็จะเป็นยาบูทาซินนะครับก็เอามาฉีดนะครับ วันแรกเลยเนี่ยเราจะให้ ฉีดให้เขา สิบซีซีนะครับส่วนวันถัดมาเนี่ยก็ฉีดให้ห้าซีซีนะครับก็ใช้เวลาในการฉีดรักษา ต่อเนื่องห้าวันนะครับห้าวัน แล้วอาการ บวมอาการปวดขาของเขาก็เริ่มหายดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับก็หลังจากเรารักษา ลูกวัวสามเดือนตัวนี้ ผ่านมาห้าวันนะครับห้าวัน ก็ ลักษณะของ ตุ่มต่างๆก็เริ่มแตกแต่ก็แตกเป็นสะเก็ดเล็กๆนะครับแล้วก็ตุ่มใหม่ไม่มีเพิ่มนะครับส่วนตุ่มเก่านี่ก็เริ่มแตกนะครับบางตุ่มบางตุ่มก็ไม่แตกนะครับก็รอดูอาการก่อนนะครับว่า เขาจะมีอาการเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็คือยังกินหญ้ากินน้ำกินฟางกินอาหารได้ปกตินะครับซึ่งก็ยังซุกซนเหมือนเดิมนะครับยังซุกซนเหมือนเดิมไม่มีเสื่องไม่มี ซึมไม่มีอาการหงอยเหงานะครับก็ ถือว่าดีนะครับแล้วก็การรักษาเนี่ย จะรักษา ให้เร็วนะครับสำหรับโรคลัมปีสกินเนี่ยจะต้องรักษาให้เร็วและจะต้องตรวจดูอาการของวัว ให้ครบนะครับว่า เขาไม่สบายเขาเป็นไข้หรือเปล่านะครับเป็นไข้ก็ดูที่จมูกนะครับถ้าจมูกเขาแห้งเขาซึมเขาไม่ค่อยกินอาหารนะครับก็คือเป็นไข้นะครับส่วนขาบวมก็ต้องดูนะครับดูขาแต่ละ ขาสี่ขานะครับว่าบวมหรือเปล่าถ้าบวมก็ฉีดบูตาซินนะครับฉีดเข้าไปหลักการฉีดก็ได้กล่าวมาแล้วนะครับซึ่ง ผลตอนนี้ก็คือเขาแข็งแรงดีนะครับเขาแข็งแรงดีแล้วก็ สามารถวิ่งเล่นได้สามารถ เดินทางไปหากินไกลๆได้นะครับก็ถือว่าโอเคสำหรับ ลูกวัวตัวนี้ก็เลยเอามาเป็นแนวทางในการรักษาสำหรับบางท่านที่ คิดว่าจะรักษายังไงดี ลูกวัวตัวเล็กสามเดือนลักษณะนี้จะรักษายังไงดีแล้วก็ จะ ใช้ยาอะไรได้บ้างครับก็สำหรับของผมเองก็ใช้ตามนี้นะครับส่วน แผลที่แตกออกมานะครับก็จะใช้ยาม่วงในการ พ่นบริเวณแผลที่แตกเพื่อ กันไม่ให้เชื้อเข้าไปบริเวณแผลนะครับก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงการรักษาแผลที่แตกนะครับก็ถ้าหายก็ คงจะเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกวัวอายุสามเดือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตุ่มตรงนี้ก็ยังไม่แตกยังเป็นตุ่มอยู่นะครับยังไม่แตกยังไม่เป็นสีดำนะครับสำหรับตุ่มตัวนี้ แล้วก็ต่อ ตำแหน่งอื่นๆนะ ก็เริ่มแตกแผลเริ่มแตกเป็นเป็นสะเก็ด แผลเริ่มแตกเป็นสะเก็ดกัน หมดแล้ว แล้วก็บางจุดก็ เป็นแผลเล็กๆถ้าเป็นแผลเล็กๆก็ไม่ต้องฉีดยานะครับเพราะว่ามันแห้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็บางจุดก็ เป็นแผลใหญ่มีจุดเดียวก็เท่านิ้วโป้งนิ้วโป้งนะครับ แผลเดียวที่บริเวณ แผงแผงคอไม่ใช่แผงคอที่ ติ่งด้านล่างของคอนะครับ ก็อันนั้นก็ฉีดยา ม่วงยาฆ่าเชื้อ รักษาแผลภายนอกนะครับ ก็ถือว่า เริ่มโอเคนะครับสำหรับลูกวัวตัวนี้นะครับ เขาก็ยังเล่นยังซุกซนได้เหมือนเดิมนะครับก็ดีใจนะครับดีใจที่เขา ไม่เป็นอะไรมากนะครับ ก็คือ สำคัญเลยนะครับสำคัญเลยก็คือจะต้อง รีบสังเกตวัวของเราเราต้องสังเกตทุกวันเลยแล้วก็เมื่อเจอว่า มีตุ่มแล้วมันไม่ยุบอ่ะ เราก็รีบหายามาฉีดเลยอย่าปล่อยให้แผลมันลุกลามไปเยอะอย่าปล่อยให้ตุ่มเนี่ยเต็มตัวแล้วค่อยมารักษาซึ่งมันอาจจะช้าเกินไปนะครับ จุดนั้นอาจจะ ให้ยาอะไรไปเนี่ยก็ไม่ค่อยจะตอบสนองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบนะครับสำหรับโรคลัมปีสกินแต่สำหรับวัวตัวไหนที่ยังไม่ เป็นนะครับก็ พื้นที่ของท่านยังไม่เกิดยังไม่เป็นเนี่ยก็ฉีดยาวัคซีนไว้ก็จะดีนะครับเพราะว่าการรักษาโรคลัมปีสกินนี่ก็ จากประสบการณ์ของคอกผมเองเนี่ยบอกได้เลยว่าใช้เวลานานมากนะครับกว่า จะสามารถรักษาให้เป็นปกติได้นะครับไม่ต่ำกว่าสิบวันไม่ต่ำกว่ายี่สิบวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ป้องกันก็จะดีกว่านะครับหาวิธีป้องกันก็จะดีกว่าสำหรับโรคลัมปีสกิน เป็นโรคที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะทำให้ คนเลี้ยงวัว ลำบากมากขึ้นนะครับเฉพาะหาหญ้าให้วัวกินหาอาหารให้วัวกินหาน้ำให้วัวกินก็ลำบากอยู่แล้วนะครับมาต้องรักษาโรคลัมปีสกินอีกยิ่งลำบากกันใหญ่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ